สวัสดีค่ะทุกเราจะมาเล่นมาเดียวนะครับเราจะมาสอนวิธีเล่นเกมที่ชื่อว่า World Conquer 3 กันนะครับ แล้ววิธีเล่นเข้าเกมเราเลยนะครับก็คือเกมนี้เป็นเกมแนวยุโรปนะครับเสียงผมแปลกไม่เป็นไรนะเพราะว่าเสียงผมก็ใบไม่ออกนะครับ โอเค วิธีเล่นก็คือนะครับก็คือ ยึดโลกได้ไหมครับ ตอนนี้ผมเล่นมาได้ค่อนข้างจะเยอะ อยู่อเมริกาได้ครับ วิธีเล่นเกมนี้ก็ไม่ได้ยากหรอกครับแต่แค่ผลิตทหารไปฆ่าศัตรูแล้วยึดโลกแค่นั้นครับ ซึ่งผมเป็นญี่ปุ่นนะครับเป็นฝ่ายอาสาแล้ว ตอนนี้ผมไม่มีเพื่อนนะครับ <laughs> เพราะเพื่อนผมมันตายหมดเลยนะครับผมต้องสู้แบบคนเดียวจาก7ประเทศ ใช่ครับผมต้องสู้คนเดียว7ประเทศ แต่วิธีเล่นก็คือนั่นแหละครับมั่วๆเราวางแผนดีๆนะครับเกมนี้ ที่จริงมันต้องดีขนาดนั้นแต่ว่าต้องดีอยู่ดีดูเลย ผมขอขยับทหาร ขอสไตล์ใส่มาแล้วนึง ก็สอนวิธีเล่นนะเขาว่าคลิปนี้ว่าจะอัดเจอ8 นาทีอยู่เลยนะทุกคน เออเยี่ยมเลย โจมตีไม่โดน มีใครเอาส่งทหารมาได้บ้างแถวนี้ไม่มี เยี่ยมครับแล้วทุกคนผมแนะนำนะครับถ้าเราระเบิดตีทหารเมืองมันแตกได้นะครับ ให้ส่งทหารพลร่วมตรงนี้นะครับ ไปแม่ เขาว่ามันนานอะถ้าเราตกเธอวันนี้นะครับ เป็นเดี๋ยวค่อยสอนที่ไหน เดี๋ยวผมค่อยสอนค่อย ดูผมไปเลย เดี๋ยวจะฆ่าคลิปไปดูผมอยู่จะได้นะพอดีผมเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ไม่มีโปรเจกต์ตัดต่อ ใครแนะนำผมนะเดี๋ยวแนะนำมา โอเค ผมขอ ผมเล่นมือที่เรา เธอซื้อเกมนี้จะไปเล่นอีกนะครับเพราะว่าผม จะ โอเคผมไปตัดต่อไม่นะ ผมขอย้ายเคลื่อนย้ายเรืออุบลนะ แล้วผมนะครับที่นี้แล้วผมไปบ้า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  ขยับโวโว โว ไหนไว้ไหนที่ระเบิดใส่ทหารศัตรูหน่อย โอ้โห ผมไป ขยับแล้วขยับไปอีก แบบนี้นะ ข้าไปดูเลยนะครับคราวนี้ผมยังใช้ไม่แค่เกมไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ผมเป็นมือใหม่โอเคไหมทุกคน ขอเล่นให้จบตานี้ ข้าไปสัก2-3 นาทีแล้วเนี่ย เพราะว่าอีกนาน ครับ ผมขออนุญาต หาไว้แบบนึง ที่ คบจะวัวคัตอุชา ไม่ใช่คัตอุชาก็คือ จรวดของเยอรมัน ที่ญี่ปุ่นเอาเทคโนโลยีมานะคะเพราะเขาเป็นพันธมิตรแต่ตอนนี้เยอรมันก็นั่นแหละครับ หาย เดี๋ยวที่ผมพูดแบบเดี๋ยวได้เขาตอนนี้อเมริกามันยังไม่มีนิวเคลียร์ พูดถือที่ดี เพราะนี่คือปี1939ใช่ครับทุกคนมันคือปี1939จริงๆแต่ถูกเราผมเหลือแค่ประเทศเดียว ผมแนะนำนะครับเกมนี้นะครับ ประเทศที่เล่น easy ที่สุดนะครับก็คือ อเมริกาเอ้ยคือญี่ปุ่นนี่ครับขอโทษที เพราะว่ามันจะง่ายเขามันจะง่าย แต่ว่าจะน้อยแถบเพราะเราทหารที่แข็งแกร่งและไม่เบื่ออเมริกาที่ต้องส่งทหารไปในยุโรป แล้วก็ต้องระวังทหารญี่ปุ่นในญี่ปุ่นไม่ทหารญี่ปุ่นในแปซิฟิก โหแนะนำนะทีแน่ก็คือ step หนึ่งนะครับบุจีต่อที่จีอะไรของก็จีมันแตะไปนาน บุจีนะครับแล้วต้องระวังพวกอเมริกามันจะส่งทหารมาตอนช่วงแรก ที่เกาะฟิลิปปินส์มันจะเป็นของอเมริกานะครับ นั่นแหละ สองนะครับ ภาคเหนือมันจะมีแคนาดาครับแบบวิจิแคนาดาเนี่ยแล้วก็อเมริกามันจะส่งทหารมาบุกโตเกียว คือคุณต้องรีบส่งทหารนะครับไปปกป้องเรือหลวงให้ไวที่สุดนะครับก่อนที่มันจะตีเรือหลวงคุณแตก ไม่แพ้หรอกแต่ว่า ทรัพยากรคุณหายไป แล้วก็ ก่อนนะครับส่งทหาร ฆ่าไปที่ผมบอกไปเนี่ย ครับ โอ้ยครับเรือ <laughs> ทหารที่ทางเรือยกคือเรือสองลำแล้วมาไล่เรือหนึ่งลำที่หนีจากเกาะ ก็คือผมรู้บอกไปมันสามารถถ้าว่าเราสมมติว่าอเมริกาเราเป็นพันธมิตรกับโซเวียตใช่ไหมถ้าเป็นอเมริกาถ้าเครื่องถามโซเวียตนะมันจะยึดดินแดนของโซเวียตเลยนะครับไม่ใช่จะดูสิ แคนาดาไปยึดตรงเกาะของนี้แล้วแถมอเมริกาไปยึดท่าเรือของ อังกฤษอีก สวีเดนก็โดนยึดครับทั้งที่เป็นประเทศอเมริกาแล้วก็สามารถโจมตีประเทศอเมริกาได้ครับแต่โจมตีประเทศอเมริกามันจะไม่โจมตีเรานะครับหมายถึงถ้าเราไม่ไปเปิดสงครามกับมันนะ ถ้าไปยิงมันมันจะยิงเรากลับนะครับแต่มันจะไม่ส่งทหารมายึดอะไรต่อนะ มันไม่ใช่การมาตามสงครามเต็มตัวนะครับเพราะมันต้องคงความเป็นกลางอยู่ ไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์ที่มันต้องเป็นกลางดีแต่ประเทศอื่นมันยึดเมืองรอบๆหมดเลยแต่มันไม่ได้มาบุกค่ายทหารแล้วยึดเมืองมันนะครับแค่อยู่พื้นที่รอบๆพูดถึงเป็นบูของมันไม่ใช่ประเทศนี้ที่โดนยึดพื้นที่ไปหมดเลยแค่เมืองกับน้ำมันนั่นเอง ที่เขาไปโดนยึดเพราะว่าเขาโผล่ทหารไปป้องกันไว้อยู่ไปเลยเข้าทัพ เข้าเมืองไม่ได้นะครับเอาใน Skibidi Toilet อยู่ แล้วก็ทำไมคลิปมายาวแล้วนะ7 นาทีแล้วเหรอ ก็ผมขอลงเกมไปต่อแล้วนึง แล้ววิธีเล่นเกมนี้ต่อไปนะครับก็คือ แบบ ข้ามเลยครับข้ามเลยครับ ไปอีกว่านานเลยว่าผมจะเซิร์ฟใหม่เขาผมจะมาเล่นอยู่ขอโทษทีเลย อาทิตย์หน้าเตรียมตัวมาให้ดีวันนี้ผมทำยูทูบครั้งแรกไม่ได้ครั้งแรกครั้งที่สองเพราะว่าผมไปเอาคลิปหนึ่ง มีคลิปที่สองของช่องผมโอเค แบบนึงนะผมขอขยับมือใหญ่มา โอเคค่ะว่าจะให้ทุกคนขยับหาทำอะไรหมดเลยนะครับก็กดเธอเลยนะครับตรงนี้ครับขวาล่าง ที่จริงคือคุณจะรู้แล้วนะชัตเตอร์มันเป็นของมหาอำนาจที่เขาเคลื่อนทัพว่าเขาเคลื่อนทัพไปไหนบ้างอะแต่มันต้องรู้ครับ ซ้ายล่างนะครับเห็นไหม ซ้ายล่าง ข้ามไปเลย ถ้าคุณจะรู้ก็ไม่เป็นไรนะก็รู้ไปเถอะผมไม่ได้ว่าไม่ต้องรู้ก็ได้ คุณตอนนี้คลิปว่าต้อง8 นาทีแล้ว ถ้าผมขอสอนนอกเกมแล้วนึงนะ คุณเห็นไหมตรงนี้ตรงนาฬิกาข้างบนนะถ้าหากว่าคือปีเวลาถึงปีไหนมันจะปลดออกปีนั้นซึ่งผมรู้ว่าปีแล้วเป็นปีเอเลี่ยนมันปลดออกยังไงมันต้องมีวิธีของมันนี่ ตอนนี้ผมบอกว่าเป็น1943แล้วผมจะยึดปี1939ให้ได้ต่อยึดว่าปี39แล้วมันมี setting นะครับความเป็น speed มันคือ speed ที่คุณดูเมื่อกี้เนี่ย ตอนที่คุณเปิดเขาดูตามเครื่องหมายของมหาอำนาจ มันจะมีอีโบทนึงนะครับก็คือโบท military career ที่ผมเอาไว้โบทตรงคอมเคตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อะไรวะ บทที่เราได้เป็นภารกิจทหารนะคะจะมีสกีตรงนี้อ่ะ บริการฟรีวอลต้องไปเล่นอะไรนะครับมันจะมีอะไรวะ อาเช่นตรงนี้นะครับมันเป็น tutorial นะครับช่างมัน ช่างมัน นะ ผมไม่ ยาวเลยเนี่ย ถ้าผมจะทำใหม่ EP หน้านะ โอเคแบบนึงดูกับผมอ่าน นี่คือสกิลนะครับเล่นเองนะครับเพราะผมไม่มีเวลาที่จะสอนขนาดนั้นผมขอสอบเบื้องของวิธีการเล่นแล้วกัน ก็จะเข้าใจนะอ่านฝึกอยู่ว่าอ่านตัวหนังสือเพราะผมรีบ เป็นการย้อนแบบทหารนะครับเดี๋ยวนะครับ ทหารเราที่คือขยะ <coughs> ผมไปว่า อาร์บูดี้ แอฟรีเชอร์คอนตา ไม่ให้ผมทำอะไรต่ออ๋อ ผมจะเคยดีเหมือนเดิม นอกจากข้าวเลย นี่นะคะเช่นนี้เป็นแต่มันเป็น tutorial นะครับ แต่ถ้าในจริงๆนะครับมันจะมีเป็นว่าอยู่ถ้าผมว่ามันภารกิจมาอะไรเนี่ย10แบบถ้าทำภายใน10แบบมันจะได้3 ดาว20ถ้าได้15อาจจะได้2 ดาวถ้าทำอะไรเยอะ20 10มันจะได้แค่1 ดาว อันนี้มันเป็น tutorial นะครับมันก็เลยให้เวลาแบบไม่จำกัดแค่20แค่20เธอเลยแต่ว่าตรงนี้นะครับเป็น mission ช่างนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ นี่เป็นภารกิจนะครับ เราจะให้เราฝึกทหารไปสร้างนะครับไปก่อสร้างตรงไหน นักเชียร์ฟาวนี้เอาผมฟ้าผมคู่ประชาการไปสร้างอะไรรูปเหมียว คือเราต้องให้ตรงนี้ครับตรงไหน ตรงไหน ให้มันเต็ม100%นะครับแต่มันไม่เต็ม เพราะผมสร้างให้ห้ามมันเต็ม100%ให้โต๊ะสร้างอะมันจะสร้างได้สำเร็จมันจะได้ของที่มันบอกเนี่ย มันจะตรงนี้มันจะมีเวลาสร้าง คือในเกมนี้นะครับ1 วันเท่ากับไอ้ตรงนี้นะครับไอ้ตรงนาฬิกาเนี่ย1 วัน ไม่ใช่แต่ถ้าไม่เต็มมันจะเฟลเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูอะ ตัวนี้ก็คือคานะคะเราต้องเอาเหรียญตรงนี้ไอ้เหรียญตาตัวเนี้ยแล้วแลกเป็นพารานาลิ้นเดี๋ยวผมจะบอกที่หลังว่ามันใช้ทำอะไรนะ แล้วก็ตรงนี้มันก็คืออะไร ถ้าตรงนี้นะคะก็คือให้เราแบบโปรโมทนะคะก็คือการ แบบผมหาที่ดีๆก่อน เลือกยศนะครับให้ แบบเราใช้เหรียญนี้นะคะมันจะเปลี่ยนยศนะคะและเพิ่มความสามารถนะครับ แต่อันนี้มันก็คือเพิ่มความสามารถ เพิ่มอะไรวะผมต้องไปดูกัน นั่นแหละ ผมขอวิธีเล่นให้มัน คุยก่อนวันนี้ดีกว่า ด้วยการตรงนี้คือ wonder มันคืออะไรไม่รู้เหมือนกันอ๋อ HP บวก10ผมก็ยังไม่ค่อยรู้นะ อ๋อเพิ่มบัตรในเกมอ๋อมันคือพลังเพิ่มบัตรในเกมซึ่งมันก็เหมือนเป็นไปบุกเมืองทำภารกิจ ผมไปทำภารกิจเอาดอทำไม ตัวบล็อกโกบอสโคเนี่ยครับปกป้อง บอสโค <coughs> เดี๋ยวโอเปอเรเตอร์ต้องเวล10คิวเวล15ตอนแล้วตอนนี้ผมแค่เวล6ถ้าให้คิวเราเพิ่มเรื่อยๆอ่ะเราจะได้ผู้บัญชาการฟรีด้วยนะผมได้ มา5คนแล้วแหละแต่อีกคนผมซื้อแล้วผมซื้อคนไหนถ้าคนนี้มั้ง เออคนนี้ผมจะจำไม่ได้ราคาเป็นพันเหรียญเลย เนี่ยเราจะอัพได้ถ้าหากแบบเวลเพิ่มค่ะใช้ไอ้ตัวนี้เนี่ยอัพที่ผมบอกไป อัพปรับวันนี้ตามเวลนะครับ แล้วต่อไปต่ออีก ที่เราได้มานะคะชื่ออินดิเพรสโซ แล้วก็บอสโค เป็นภาษาที่รู้ศาสนาผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรผมจำไม่ค่อยได้ที่ของรัสเซียนี่ แล้วก็ เพชรนี่ผมบอกไปแล้วขอโทษ ไม่ใช่ ผมก็สอนไว้ต่อขอดึกเลย อ๋อผมที่ซื้อผู้บัญชาการ เดี๋ยวจะได้ต่อฟรีทุกวันนะครับแต่ว่า ผมเอาไปแล้วเป็นของขวัญประจำวันมาดีซื้อกันนะครับผู้บัญชาการเจอวิเวียนเจอเลย เดี๋ยวนี้ครับเป็นที่ซื้อผู้บัญชาการนะคะเดี๋ยวเราใช้ไอเนี่ย เออ สายบนนั่นแหละเป็นเหรียญตา ซึ่ง อะไรวะ ซึ่งบอกวิธีการใช้เหรียญตาเลย ไม่ใช่นี้ดิ เข้ารับผู้บัญชาการ คอนที่คิวมันไม่ใช้เหรียญเนี่ย อังกฤษไงเราใช้คราฟกัน คือวิธีการใส่ให้มันก็คือการนี้ก็บวกใส่ให้มัน นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะไปใช้ฟุ่มเฟือยผมต้องพิจารณาหน่อย ก็สามารถของมันถ้าไม่ถูกว่ามันคอมมาใส่ตรงทหารเนี่ย เป็นทหารแต่ละประเภทนะครับแบบอันนี้คือความสามารถความเร็วในการเคลื่อนทัพ นั่น แล้วนี่คือ skill นะคะผมเราไม่แน่ใจว่า skill มันได้มันยังไงเพิ่มบวกยังไง อย่างเงี้ยผมเป็น skill อยู่ แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือ โอเคผมจะทำให้คลิปยาวไปไหม มาดีกว่าโอเคนั้นจบคลิปแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยครับขอว่าผมไป ซ่อมเกิดใหม่แต่ผมเล่นเกมหลายเกมแล้วก็บอกตัวเองโบบอกอะครับนั่น ผมบอกตัวเองแต่ว่าหาแฮงไปไหนไม่รู้ Tower Defense Tower Defense X Tower Peace Road ตัวเองนะครับ โอเคแค่นี้ bye bye ทุกคน bye bye